ครับ วันนี้เราสั่ง อุปกรณ์เลื่อยครับ เป็นเลื่อยไฟฟ้าครับ ตัวนี้ จาก Shopee ครับ จะมาสั่งให้ พ่อใช้ครับ เพราะว่า เลื่อยน้ำมัน มันมีเทคนิคในการสตาร์ท แล้วก็การดูแลจะยุ่งยากกว่าพวกเลื่อยไฟฟ้าครับ ก็เลยลองสั่งมาดูว่ามันจะตรงปก แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ มาชมพร้อมกันเลยครับ ก็จะให้ไอดินครับวันนี้เป็นคนแกะ กล่องรีวิวสินค้า อ่ะลองปาดออกดู เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงล่ะพวกบอกเออทำงั้น จับมีดจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ แล้วกรีดออกไปด้านข้างเยอะเออนั่นแหละ ให้มาหาตัวเอง โอเค ดูสิ เป็นยังไงหน้าว้าวไหม ไอ้ดีว่าจะตกปกป่ะ โอ้มีขอบบาร์ให้ด้วย
อะไรเนี่ย
มีอะไรบ้าง มีเกาะโฟมกันกระแทก ว้าวสีเขียวตรงตาม
เฮ้ย
ที่เขาลงเลย
พ่อ
ไหนมีแบตกี่ก้อน
สอง
มีสองก้อน
พ่อไอ้
มีอะไรอีก ตรงมีที่ชาร์จให้ด้วยครับ
แล้วก็บาเลื่อยแล้วก็โซ่
เป็นหัวชาร์จ เออ อือฮึมาเรื่อยก็โซ่
อะไรเนี่ย
คู่มือหรือเปล่า คู่มือไหนไหนไหนดูอะแดปเตอร์มันดูสิ
อะไรเจอ
ก็นี่ที่ชาร์จมันไง ถ้าใช้ไฟเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดโวลต์ แสดงว่าใช้แบบยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ
เอาเปิดดูนี่กัน
อยู่
อ่ะเบามาก
อือฮึ
เรื่อย
เป็นเลื่อยไฟฟ้าไง
วิ่ง
แบบตัวเล็กๆจี๊ดไหนลองใส่แบตดูสิ
มัน
เอาลองวางลงก่อนเอาแบตมาใส่ดู
ไรด้านนี้
ใส่ข้างนี้ใส่ลงไปด้วย
ไรด้าน
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะตามรูปมันลงตรงนี้ อันนี้ลงไปตรงนี้ มันเห็นไหมตรงนี้
เนี่ย
หรือเปล่านี่
มันมีที่กดนี่
ไม่ไม่ลงอ่ะ
แต่ดูนู่น
เป็นยังไงมันต้องลงร่องดีๆ ตัวด้วย นี่
อันนี้คืออะไรวะ พ่อ
ที่ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงไหน
ปุ่มเปิดปิดนี่ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ลองครับตัวนี้คือสวิตช์
เนี่ย
ปิดเปิดนะครับคือเราต้องกดแช่แล้วก็ก็ กดอย่างนี้ กดแช่ลงไปแล้วก็กดได้ครับถ้าไม่กดนี่คือ
ชมพูนี่ครับ
คือมันจะกดไม่ได้ครับคือเราต้องกดแล้วก็ กดปุ่มนี้ปุ่ม safety แล้วก็กดปุ่ม ไกเร่งถึงจะไปพร้อมกันได้ครับ กดลง ปื๊ด นี่ครับ
อ่ะดูนี่นะบาเลื่อยบาเลื่อยมันไปได้
กดแช่ไว้เลย
ไม่ พลัง
อันนี้จะดู ปริมาณแบตเตอรี่ ครับลองประกอบใช้งานครับตัวนี้จะมีเดือยนะครับฝาครอบ เข้ากับร่องตรงนี้นะครับ
อันนี้คืออย่างวะ
อันนี้คือฝาปิด ฝาปิดถ้าเอาแบตออก
นี่เหรอ
นี่ครับอืมเวลาใส่แล้วก็เอาตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ให้รูน็อตมันตรงกันสองตัวนี้ เข้าได้เลยโอเคเวลาดึงออกก็ ดึงออกได้เลยครับ งัดออกมาเลย
เพิ่งรู้นี่
ลองโซ่สิ เราจะลองประกอบดู
เรามาเบิ่งกัน
เรา ตัดกิ่งไม้ดูมันจะโอเคหรือเปล่า
มันมันมัน
อันนี้ก็
ไปลอยสัตว์
น้ำมันเลี้ยงโซ่ของตรงนี้ ลองดูซิมันใช้งานได้ไหม
บาร์สองอะบาร์
บาร์ก็สวยดีครับ
บาร์โคตรเล็ก
สิบเอ็ดจุดห้าหรือเปล่าเนี่ย
บาร์เล็กแต่ว่า
บาร์สิบสองนิ้วครับ
เลื่อยใหญ่ เพราะบาร์เล็กแต่ว่าเลื่อยใหญ่
โอ้น่าจะทนทานครับดูงานแล้ว
เราเรามาเคาะหัวกันครับ
โอ้ยนี่ก็หัวแตก อันนี้ห้ามจับนะคราวนี้ ใช้โซ่กี่ฟันให้ลองนับดูสิ
หนึ่งแปด
โอ้ยอย่านับหัวดิ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองฟันครึ่งนะครับโอเคบาร์สิบสองนิ้ว
ถ้ามียี่สิบแปด
ไงอะ สู้มันจะวิ่งไหมนี่
วิ่งไปแป๊บเดียว
เดี๋ยว
วิ่งไปแป๊บเดียวหลวมอ่ะ
มันมืดเดี๋ยวฝั่งไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ มันย้อนแสง
ไม่ใช่ว่าวิ่งไปแป๊บเดียว หลุด
มันเป็นลักษณะยังไงก็ไม่รู้ไม่เหมือนฟันเลื่อยทั่วไปครับ เห็นไหม
ฟันเลื่อยอะไรนั่นน่ะ
เนี่ยเอามาให้ดูสเตอร์ กันชัดๆเป็นลักษณะนี้ครับสเตอร์มัน ไม่ฟรีนะ กดมอเตอร์อันค่อยหมุน ประกอบใหม่แล้ว ดูแล้ว จะลองโซ่แล้วก็ไปลอง ให้ดูครับมันจะเป็นยังไงเอ่ย แต่ว่ารอบมันไม่สูงนะมันไปเรื่อยๆเนาะ มันไปฟันฟันเหมือนเรื่อยอยู่นะแต่อย่างนี้คือมัน ไม่วิ่งนะเนี่ย
อะไรไม่วิ่ง
โซ่ไงมีตัวตึงโซ่ครับตัวนี้หมุนตึง หย่อนหมุน ปรับตัวนี้ ไหนฝั่งไหนฝั่งนี้
Are you okay?
หมุนออกคือตึงครับหมุนเข้าคือ
ตอนนี้ก็ขอตัวระบายมั่ว
คลายออกคือหย่อนโซ่ นี่เราก็จะหย่อนมาหาตรงตั้งโซ่นะครับ ตัวนี้ต้องให้ตรงรูตรงนี้นะครับตรง
เด็กผู้กล้าหาญ
ข้างล่างนี่ มาสิวัดดู
โอ้ยเอามาจอหน่อย
อืมมันไม่ตรงก็ขยับให้มันตรง อ้าวโซ่หลุดอีกแล้ว <laughs> อ้ายทำไม
ใครบอกให้ใส่โซ่ก่อนที่หมุนน่ะ
ใส่ยากจัง มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ยเพราะว่าโซ่มันไม่หมุนไง มันต้อง ให้มันโอเคกระชับกว่านี้มันถึงจะทับไปได้ โอเคเอาให้มันลงร่องนะครับ ลงร่องก็หมุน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  แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปไว้ ก่อนให้มันตรงรูข้างในก่อน อืมโอเคให้มันรูตรง แล้วหมุนล็อก อย่าเพิ่งแน่นนะ กล่องกระดับเอง หมุนหมุนหมุนไว้นี่ ไม่ให้บาร์มันหลุดออกมาครับ โอเคข้างล่างก็ตรงลงลงร่องให้ดีนะครับ ตรงตั้งโซ่ โซ่ก็ต้องลงร่องให้ดีครับเหมือนกัน ถ้ามันไม่ลงมันก็จะ ไม่ได้นะครับ จับไว้แล้วก็ดู ไม่ค่อย หรือเรายังไม่ถนัดหรือเปล่าครับ <laughs> แล้วก็หมุนเข้าครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับเพื่อตั้งโซ่ คือเรา จะขยับโซ่เพื่อให้วิ่งไม่ได้นะ แล้วก็กะเอาเลยว่าให้มันหย่อนประมาณนี้ ว่าครับเพราะว่าโซ่มันวิ่งไม่ได้ ต้องกดมอเตอร์ ประมาณนี้ เครื่องมือมีบล็อกเครื่องมือเสียมาด้วยครับ เมื่อเราตึงได้พอประมาณแล้วก็ไขเข้าไปให้แน่นครับตัวนี้ เหมือนกับเลื่อยยนต์ธรรมดานะครับ กดเปิด ติดเครื่องแล้วต้องกดปุ่มนี้นะครับปื๊ดแล้วก็เดินเครื่องเนี่ย นี่ โอ้ วิ่งนะครับมาลองดู กดตัว safety แล้วก็กดไกเร่ง หลอดก็ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่รู้ตัวปั๊มปั๊ม ตั้งรอบหรือน้ำมันเลี้ยงโซ่ ไม่ใช่ โอเคลองไปตัดไม้ดูครับ ลองดูครับไม้ประมาณ
สองเมตร
สามนิ้ว ไม้แข็ง มันดิ้นจัง นี่มันแข็งหรือเปล่า โอเคตัวนี้ไม้แห้ง
จะหักแข
เดี๋ยวลองไม้สดดูสิ
ของของไงดีเหรอ เขาเป็นตาหักแข ฮะ ออกใหม่อรุ่นใหม่วะเนี่ย
รุ่นใหม่
ชาร์จแบตบ่
รุ่นชาร์จแบตลองเบิ่งลองเอามาเบิ่งดูสิ
ขายวันใด
พันหกผู้ได้นี่
เบิดมันก็พ่อซื้ออยู่ตัวละ
มาให้ พอลองใส่เบิ่ง
แต่แต่ พันหก
ว้าย
เออระวัง บ่ได้
เขียวมันอะไร
บ่ได้พ้นเขียว
เขียวมันซัก เป็นแบบเหลี่ยม <laughs> ตัดกกใหม่ใหม่เป็น
พุทธนาเนี่ยก่อนลูก เอาลูก
โอเคประมาณนี้
Sorry ass D J.